สิ่งที่กูกลัวกันในเรื่องของเด็กอะนะที่เป็นเยอะในห้องฉุกเฉินก็คือพวก croup กับ asthma เนี่ยแหละที่มากันในช่วงฤดูฝนหรือว่าอากาศเปลี่ยนถ้าเป็น croup อะก็คือมันจะต่างจาก asthma croup อะมันจะเกิดจากไวรัสทำให้กล่องเสียงอะบวมแล้วก็เกิดการเหนื่อยแต่ถ้าเป็น
อืม อืม
asthma มันจะเกิดจากหลอดลมอะมันตีบ asthma ส่วนมากอะโรคหอบหืดอะเด็กจะมาในช่วงของฤดูฝนหรือว่าอากาศเปลี่ยนฤดูฝนฤดูหนาวเนี่ยเด็กจะเป็นบ่อยหรือว่าแบบเด็กไปสัมผัสเกสรดอกไม้
แพ้
แพ้ทำให้แบบหลอดลมมันตีบแล้วก็เหนื่อยเอาจริงเจนไม่ได้กังวลเรื่องเรื่องแม่ที่ที่ลูกเป็นแล้วเพราะว่าแม่พวกนี้จะมีประสบการณ์เยอะมากลูกเป็นนิดหน่อยแม่สังเกตเห็นพามาพ่นยาที่โรงพยาบาลแต่เจนห่วงแม่ที่ไม่เคยมีลูกเป็นเลยแล้วลูกเพิ่งเป็นครั้งแรกคุณแม่มือใหม่จะไม่ค่อยรู้ว่าอาการแบบนี้คือลูกเราเหนื่อยนะอาการแบบนี้คือหลอดลมลูกเราตีบนะลูกไปโดนเกสรแล้วลูกเหนื่อยหรือว่าไปเล่นแล้วลูกเหนื่อยบางทีแม่มือใหม่จะไม่ค่อยรู้ว่าลูกเราเหนื่อยหรือว่าลูกเราเล่นจนเหนื่อยพูดไม่เป็นคำ
อืม อืม แล้วถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยจะเกิดผลยังไงบ้าง
ถ้าสมมติว่าเราปล่อยไว้อะเด็กจะอันตรายกว่าเด็กจะบอกไม่ถูกว่าเหนื่อยเหนื่อยยังไงเหนื่อยแบบไหน
อืมอืม อืม
อันตรายที่สุดก็คือจะทำให้หัวใจลูกอะล้มเหลวได้เด็กที่เหนื่อยมากๆอะยิ่งถ้าไม่ได้รับยาพ่นให้มันขยายหลอดลมอะลูกก็จะยิ่งเหนื่อยมากถ้าแม่แม่ถูกใจเจนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจนหน่อยนะคะ